เอ้า โอ้ไข่มันจะเสียเลยนี่ เพนกวินจะไปแล้วเหรอเอ้ยเพนกวินไปแล้วก็แปลว่าเราจะสิ้นสุดฤดูหนาวแล้วสิ ถูกไหม ผมมีเวลาเดี๋ยวผมขอสำรวจหน่อยแต่ผมอยากรู้ตรงนั้นมันคืออะไรมันคืออะไรอะ แล้วมันจะทะลุไปถึงไหน แล้วพวกแม่งจะรอลุมลุมถึงเราเลยไหมเนี่ย มีโซนหินโซนหญ้า เอ้ยทำทำรอไว้ก่อน ไปดูซิมันจะมันจะไปยันไหนได้เลยนะ โอ้โซนนี้มันอะไรกันอะ เอ้านี่มันประตู เข้าสู่โหมด Adventure ของแม็กเวลนี่หว่า โอ้เชื่อมมายันนี่เลยเหรอ หมายถึงแบบทะลุถึงกันขนาดนี้ได้เลยเชียว ครับ บุกป่าฝ่าดงโอเคมันทะลุกันมันเชื่อมกันโอเค ตรงนี้ก็ดงหินเนาะ โอ้โหป่ากว้างจัด <laughs> โอเคแต่เราเจอประตูแม็กเวลอะ ประตูสู่อ่า Adventure Mode ของแม็กเวล โอ้ยเอ้ย ตรงนี้ ถามจริงคือมึงอยู่กันกี่หลังวะเนี่ย โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลับละ <laughs> ผมกลัว คือโดนหมาลุมถึงกับ ไอเนี้ยโดนในวอลลัสเป่าลูกดอกใส่ผมว่า มีกี่กล่องผมว่าผมก็ไม่พอหรอก ผมกลับดีกว่า ว่าแต่ไข่นี่ถ้ายังเอาไปทำอาหารนี่มันมันจะยังทันไหมวะ ผมไม่รู้นะอะ ลองลองดูดิ เอ้ยได้อยู่ เฮ้ยขอบคุณที่มันทิ้งรังไปแล้วมันทิ้งไอ้นี่ไข่ไว้ ย่างก็เพิ่มความสดได้ก็ไปทำอาหารได้อีกต่อหนึ่งนะเนี่ย โอ้โหแล้วตั้งสิบสองอันนะคุณ ใส่ไข่แล้วก็ใส่เนื้อวัตถุดิบเนื้อหนึ่ง โอเคคืนนี้ล่าแมงมุมได้เลยจ้ะ อันนี้ลูก อ่ามากันให้หมด เออขอเนื้อโอ้โหเนี่ยอีตอนขอเนื้อแมงแมงมุมจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยจะให้สไปเดอร์แกนมาตลอดเลย แต่บางตัวก็ยังน่ารัก บางตัวยังให้บ้าง เฮ้ยโอเคนะ ตอนเนี้ย <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณเพนกวิน แล้วไอ้พวกนี้มันทิ้งรังไปยัง อ้าวไอ้พวกนี้ก็ทิ้งรังไปแล้ว เสร็จโจรสิครับพี่น้อง อันนี้ส่งจากเพื่อนบ้าน ตอนนี้มีของกินแล้วน้ำตาจะไหล เอา เอาเอาชิบหายชิบหายมืดแล้ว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  เข้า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  โอเคอะด้วยอันนี้ส่งแบบที่มัน <laughs> ที่พวกเพนกวินมันในนี่แล้วอะโอ้โหเราก็ได้ของกินฟรี โอเค ได้เลยได้เลย ชอบชอบชอบ เชฟ Clowny จะรังสรรค์จากของที่เริ่มจะกินไม่ได้ให้มันกลับมากินได้เอง ขอบคุณเพื่อนบ้าน อ้าวสวัสดีเพื่อนบ้าน หาไปซะก่อน โอเคสถานีต่อไปต้องตัดไม้อีกอะ เบื่อจริงๆตัดไม้เนี่ย เฮ้ยแต่หลังมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนี่หว่ามันก็อาจจะขยายอาณาเขตปวนเปี้ยนได้เยอะขึ้นแล้วมั้ง อ่ะหิวแล้วลูกอ่ะกินเลยกินเลยลูกเออโอ้โห แม่ขอบคุณเพนกวินมากๆแล้วก็ขอบคุณน้องแมงมุมมากๆ ขอบคุณมากครับที่ให้ใย เนี่ยตอนแม่งอยากได้อะไรที่เราอยากได้มันจะไม่ได้นะแมงมุมเนี่ยอยากได้เนื้อไออยากได้ใยให้เนื้ออยากได้เนื้อให้ใย เอ๊ะเฮ้ยผมคิดไปเองปะไม่ได้คิดไปเองด้วยเอ้ยพื้นเริ่มจางแล้ว โอ้ยภารกิจเรากำลังจะสิ้นสุดแล้วครับ เห็นปะหิมะเนี่ยตรงพื้นเนี่ยมันเริ่มเขียวขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มจางไปแล้ว ว้าวภารกิจเราใกล้จะสำเร็จแล้วครับทุกคน โอ้โหความเขียวที่กลับเข้าที่กลับคืนมา นี่สิ ไปลูก แครอทเอ้าไม่ได้กินลูก เรามาทำอาหาร โอ้ความเขียวเริ่มเข้ามาครับทุกคน challenge เรากำลังจะสำเร็จแล้วอะ ลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเก็บตุดหมูก่อน เอ๊ะ ว่าแต่บอสไม่มาเหรอวะ กูเตรียมของสู้กับมึงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันคงมานะรอรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหิมะมึงจะหายหายกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอแต่มันยังไม่ออกโดยสมบูรณ์นะครับตอนนี้อาจจะเป็นช่วงแบบปลายหนาวแล้วไงเออ แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะ เฮ้ยใครไปเฮ้ยโอ้โห อ๋อยังสดอยู่ด้วยโอ้โห แปลว่ามันมันมันน่าจะมาปลายฤดูครับมันก็เลยแบบไข่มันยังสดอยู่ดี อันนี้เลยไอพวกไปกินทุเรศไอไอพวกแมงมุมทุเรศ อย่าไปตีใกล้รังมันเกินนะเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันเรียกพวกมา นี่สี่ได้เนื้อ ผมว่าผมปลูกใกล้บ้านเกินไปหน่อยนะ มันเดินมายันบ้านเราเลยอะ ขอบพระคุณนะ นี่พอดีเลย สรุปสรุปบอสมันจะมากี่โมงวะ เดียขอบอะ เตรียมตัวสู้ด้วยเลยเนี่ยสมองเริ่มฟอแล้วผมนอนดีกว่า กิน อากาศยังไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้ยังอยู่ฤดูหนาวอยู่นะ แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะฤดู ใบไม้ผลิแล้วนะครับวันที่สามหกเนี่ยหรือเปล่านะ เพราะเหมือนรู้สึกว่ามันน่าจะ มันน่าจะเนี่ยน่าจะมีวันหิมะตกวันหนึ่งปะหรือไม่แน่ใจนะหรือมันก็เปลี่ยนไปเลย จำไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับ โอ้ไอ้ที่ น่าน่าสงสารมากเอามาทำไอ้นี่เถอะ เจอกันหนาวเถอะ ใช้แมงมุมใยแมงมุมแปดอัน What the fuck แล้วคุณจะไปหาจากไหนเดี๋ยวปล่อยมึงเน่าไปงั้นแหละ เอาเนื้อมาตากก่อน อ้าวฝนตก เป็นสัญญาณว่าฤดูเปลี่ยน แล้วเดียวขอบอะ <laughs> เดียวขอบมึงจะมาสู้กูจริงๆเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไปนี่ก่อนทำไปนี่ก่อน ฝนตกชิบหายอีกทำผ่าข้างบ้านแล้วจบเลยนะ เดี๋ยวนะเอ่อทางวิทยาศาสตร์ ต้องต้องทำนะครับต้องทำทำไว้ตรงนี้แล้วกัน ไหนวะ ต้องทำหัวด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย เกือบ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 ไปทำของเวอร์ชั่นทองคำ ไม่ดีครับไม่คุ้มไม่คุ้มเท่าไหร่เลย คือผมทำไว้นะครับกันฟ้าผ่า ฟ้าผ่านี่ยุ่งเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เสียงเพลงก็ยังเป็นของฤดูหนาวอยู่นะครับ น่าจะอีกวันหนึ่ง แต่ฝนตกแบบนี้นี่ก็มันก็การันตีได้แล้วนะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนฤดูแล้ว ความมีชีวิตชีวาเริ่มพุ่งพล่านเข้ามา โอ้คิดถูกจริงๆเลยนะที่ทำเต็นท์เนี่ย อ้าว <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มึงจะฝนตกแล้วหิมะลงอย่างนี้ไม่ได้ เป็นชีวิตจริงที่กูป่วยตายห่าเลยนะเนี่ย โอ้ยตายแล้วลูก อากาศอากาศถึงจะเปลี่ยนแบบนี้ไม่ได้ลูก งำ เฮ้ยหนาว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 เออลืมไปลืม <laughs> ลืมจุดไฟขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ลืมไป <laughs> ในหัวมันคิดว่าเออมันกำลังจะออกจากฤดูแล้วแต่ว่าลืมไปมันก็อากาศมันก็ยังหนาวอยู่ แต่ผมตะลึงมากเลยอ่ะ เออแบบฝนแบบอยู่ดีมันก็ตกแล้วหิมะมันก็ตกแทรกฝนเลย อะไรวะนัดกันมาก่อนไหมทุกแต่ผมว่าโอกาสที่บอสเดียคอปอ่ะมันจะมา วันนี้ผมว่าสูงคืนนี้ผมว่าสูงมาก แต่ปกติมันไม่เลิกมันไม่เลิกกลางวันไม่เลิกกลางคืนไม่เหรอ ปกติมันจะต้องมีเสียงฮือเตือนมาแล้วอะ อ่ะถ้างั้น ด้วยความไม่ประไม่ประมาทนะครับเดี๋ยวผมจะอ้าว อ้าวหิมะ <laughs> หิมะมึงจะหายดื้อๆก็หายเงี้ย แต่ปกติมันก็ต้องมี มีเสียงมาแล้วเปล่าวะ เออ อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะผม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 ลองเตรียมเฉยๆนะ ถ้าไม่มาก็คือไม่มา บอกแค่นี้แหละ แล้วก็เอาสไปเดอร์แกนมาเตรียมเตรียมสู้บอสนะครับเตรียมสู้บอส เพราะผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนมายังไง จริงๆมันมันต้องมีคำเสียงคำรามก่อนจะมาแล้วครับมันจริงๆมันต้องมีแล้วถ้ามันจะมานะ เอ้ยแต่ว่า อีกอีกวันนึงไง ยังไม่ออกฤดูหนาวเนี่ยเห็นปะนกนกจะเป็น snowbird อยู่เลยเห็นปะ snowbird โอเคลุ้นนะครับ ก่อนเป็นฤดูยังมีลุ้นว่าจะได้สู้กับบอสหรือไม่ อันนี้เตรียมแล้วนะ เตรียมแล้วนะลูก อยากสู้นะไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนอื่นใดผมล่อมันก่อนรำคาญ เออมากันทั้งหลังเลยมาเลย ไม่ได้กลัวหรอกนี่ยา พอดีโกตายมากกว่ากลัวแมงมุมซะอีก หรือว่างๆเอายายมาอีกสองอันก็ได้ <laughs> ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงฮือมันมันจะเป็นเสียงคำรามของสัตว์ใหญ่ครับ ถ้ามีมาเนี่ยโอเคเราเตรียมตัวสู้ได้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนฤดูแล้วมันจะไม่มาแล้วนะครับ เดียคอบมันจะไม่โผล่ในฤดูอื่นนะครับยกเว้นฤดูหนาวภาค Reign of Giants ก็เช่นกัน อ้าวโอเค <laughs> บอสบิด ปกติมันจะโผล่มาไม่ใช่เหรอวะบอสบิดอีกแล้ว ผมเคยเล่นนะบอสก็บิดอะรอบนู้นบอสก็บิดผมรอบนี้มึงยังบิดอีกเหรอโอ้โห อุตส่าห์แบบเนี่ยเตรียมพวกข้าวของเอาไว้โชว์เนี่ย แหม เตรียมเนี่ยเตรียมเกาะมาสู้อย่างดิบดีแต่ว่าบอสแม่งแบบ ไม่โผล่มาเลยนะครับ ก็เซ็งครับเซ็ง <laughs> คนเล่นก็เซ็ง โอเคครับตอนนี้ Wilson ของเรานะครับเอาชีวิตรอดมาจนผ่านฤดูหนาวไปได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงต่อไปนะครับเพราะว่า อ่าผ่านจากตรงนี้ก็จะเป็นฤดูหนาววนไปไม่รู้จบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ภารกิจนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับเย้ ใช่ไหม Wilson โอ้โหไว้หนวดยังกับคนป่าแล้วอ่ะโกนตั้งหน่อยลูก อ่า หล่อเลย แล้วแล้วพวกเราก็ทั้งผมนะครับแล้วก็ Wilson ก็ สามารถที่จะ เอาชีวิตรอดจนผ่านฤดูหนาวไปได้แล้วนะครับเย้ โอเคเดี๋ยวก็ต้องขอจบซีรีส์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมานะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในซีรีส์ Don't Starve ครั้งหน้านะครับในภาค Reign of Giants นะครับบอกเลยว่ามีสี่ฤดูและสี่ฤดูเนี่ยก็จะมีบอสประจำฤดูแถมแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีความ unique ไม่เหมือนกันนะครับการเอาชีวิตรอดที่ต่างกันแล้วก็โหดด้วยนะครับยังไงก็ติดตามซีรีส์ของ Clowny ด้วยนะครับกับเกม Don't Starve นะครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆครับ เย้